สั่นของเลย
เออตาเลยตาสิเนี่ย
อืมก็ป้าสิ พูดไปเลย
บอกหน่อยๆแต่ปลาหลายขนาด
เนี่ย เจออะไรหำเจ็บตัวหำ เจ็บตัวบอกใจเลย บอกใจเลยหำ
เย้ ตัวละสองโล
สายพ่อหน่อยหน่อยก็ได้นะจังหน่อยนึง
เออตากะตีเครื่องขึ้นก็ได้รถถามมาใส่กะตีเครื่อง สาเห็นเมื่อยหยังเครื่องก็มี
เอ้ยเมืองเมืองทะลุ่นทะลุ่นพี่น้องพุ่น ก็เฮาทบเข้า
แล้ว ท่านแล้ว
อือ
ใส่
ดินหอมขนาดเนาะมันเลยอยู่เนาะเฮียน อืมมาละไงมาแล้ว โอ้ย
ว้า
เอ้
ว
ย
เจ้า
มันเป็นตุ๊กเขาเหมือนว่าหา
โอ้ย ดึงขึ้นแน่เก่ง
ตาตัวเก่าเอาไปเอามาอยู่นี่
สั่งคอนเทนต์ว่ะ
เมื่อยเด้อป๋อง
เดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีก
อ่ะรุ่นต่อไปพี่น้องเรียน
พอแล้วพอแล้ว อู้บักนี่บักไงเลย
อืม
เดี๋ยว
หาโลเท่านั้น
ต้มที่เย็นก็เหลือเฟือแล้วมื้อนี้
เฮ้ยยินข่อยเลยตายขอไปจับ
เดี๋ยวตียันกับพ่อแล้ววะติ
อืม
เออนั่นมีหูน้ำมันเข้าไปอีตัวนั้น
แล้วเกี่ยวหำอยู่ไสล่ะ
เกี่ยวเขาว่าเอาหันได้อยู่หันตึงโอ้ยเอามาแล้ว
เว้ย
เอามาแล้วเอามาแล้ว
อย่าชีวิตมันนอก
ชีวิตมัน
หาอยากหากิน
บอกมันตรงนี้ ชีวิตมันนอก
เอ้ย
เสียบใส่เลย เสียบใส่ ที่หางอยู่
ตานี่เห็นว่าละเกี่ยวระวังเลย
บ่เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าหำบอกเกี่ยว
อ๋อ
ฮึฮึลบบ่ลบบ่นี่ก็ฮึ มันสูงที่ขาด
เกี่ยวตัวนึงก็ใส่บ่
บ่ขอลงไปเหลี่ยมเดียว เกี่ยวน่ะ
ก็เอามาอยู่ในหำ
ฮะ
ลุงเอามาอยู่ด้วย
หูแล้วเกี่ยวแล้วตัวนั้น
เฮ้ย
เบิ่งดีๆดิ
ขอเกี่ยวใหญ่ไปดิ
มีจักอันอยู่หั่นน่ะ
เดียว
นี่เจียวหน่อยอยู่นี่นี่
เฮ้ย
เออเอามาสองเหลี่ยมเท่านั้นเลยเกี่ยวอ่ะ
เจียวหน่อยอยู่พี่มันเจียวใหญ่อยู่ไส
นี่เกี่ยวใหญ่นี่
แหนมันก็ครบแล้ว
ใส่
อยู่ในคุกเออ
เออ เกี่ยวกับโคเลยไหม
อันบ่เกี่ยวไว้ต้องค่อยตั้งหากอีก
อืม อืม มันไฟวุ่นไฟเมื่อไรมันไฟ
ก็ดี
มันต้องย่าง
คือดีก็ได้
แต่ว่าเดือนหน้า
น้ำคือดีว่าพี่
โอ้
นี่ล่ะคือ
สาว
จับทางนี้จะพอเหลียวอยู่ จะไปลุยเอาตาเยี่ยสนีเบิด
อืม เดี๋ยวแต่
เจ้าสิกินต้มเย็นหรือต้มปลา
สองอย่างบ่ได้บ่หำ
บ่ให้เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
เอาสองอย่างเลย
บ่
ทั้งกินต้มปลาทั้งกินต้มเกียนหรอวะ
เออจะกินอย่างเดียว
งวนเล็กนี่เอาไว้แท่งเลิกๆบ่นี่
อืมปัญหาพอหูแยนบ่ได้จังซี่นะ
อืม
มันมันมีตัวประมาณกิโลหนึ่งเหรอมันแลนหนีวะ
เห็นแต่หัวมันว่าหันว่ามันทำทั้งสีเหมือนกันบ่ <laughs>
พี่น้องเอ้ย เอาเกียวมาไหมหำหรือจะไหนจะเอาจังไหน เอาจังไหน
ทางนั้นมีหยังบ่มาข่อย หาเกิดมาทางนี้
ดึงเสียหยามันสิแต่ว่าเกียนหาเอาเองเด้อ
โอ้ย เพิ่นเขียนหยังนี่เขียนอีจิกบ่
งู ดูที่นี่ลูกฮะ ได้เลย คนสาบ่ไหวเลยมึงเจ้าแหบๆเลย
อ๋อหันไปอย่าง ลาเรากันไล่มันเราก่อนมันมันมันเงิน ผ่านไปไหม
เอาขึ้นอีกจะหน่อย คนทุกคนเชี่ยวชาญในเหตุเป็น
หางปลาเห็นกัน ไปแล้ว
แล้วก็ไม่ทำ
อ๋อเดี๋ยว
โอ้กำลังดีไว้ได้ แล่นเพียง อุ้ย บ่ไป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 
มาเถอะ
มาไงเขาอยู่เถอะ
ปลายังค่อยปล่อยน้ำลงมาให้ติ
อืม สองตัว
ทางไทยดีวะ โอ้ยเย็นตัวนี้
ป่องแน่นอนของมันดีดีกว่า ต่อไป
โอ้ยได้จะบ่มัดกันผมไว้ให้คันไว้
กันแล้ว
เอามาสักเอาไปจับนี่
เดี๋ยวเรากูกินน้ำก่อน
เพียนี่ไหม
เมื่อยกูคือกัน
ขับสไลด์มา
กินน้ำก่อน
เอาบันนี้จะได้บันตักไว้บ่
ตัดไปลุง ตัดกัน เดี๋ยวน้ำมันซึมมาเปิดก่อน
ตัวตัวที่โคตรเปลี่ยนอยู่นี่
นี่โยนทับไปนี่ไปโยนนั่นไปไปไว้ให้น้ำมันไหลมาไง
เนี่ย
ประมาณนี้
พอแล้ว
เออจับปลาไปฝากไว้อดยานะ
อุ้ยเขียดอีจิกหลายครั้งเนาะ
ปลา ข้ามน้ำไปทันไรสามมาเพิ่น
เอ็นหำโอ้ยงูตัวนั้นน่ะ ขึ้นไปเลย
เอ้ย มันมีมันกินปลาแม่นบ่นี่ หางมันออกแดงๆ
อะไรเอาไง
นี่ มันเลยเลย
เทียจักปลาสลิดจักปลาเข็งเนาะ
อืม
มันสิอยู่
ไปแล้วไปแล้วหำไปแล้ว
เย็นนี่เหรอเย็นนี่ละพันเย็นนี่ละพันเย็นนี่เย็นนี่ละ
เอ้า หวนมันหนีไปไหนล่ะ เออ ทำเป็นเก่งนะมึง นี่
อันนี้คืองูป่า
ไข่บัว
อืมชีวิตได้ทำนี่ก็มีความสุขแล้ว
โอ้หำตัวปกติเลย
แม่นบ่
เออ
จับโซ่มั้ง โอ้ย ยินเสียงดินตับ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 
ไปแล้วไปแล้ว
บัวแท้
โอ้ย
สักปลาไม่ก็โฮโลได้ไหมน้ำละครั้งไหม
เอียน
ปลาห้าคนนี่เขาจะบริษัทอีก
ไปหน่อยไปหน่อย
ตัวน้อยบ่โอ้ ดินว่าแม่นตัวละหาโล
เดี๋ยวให้หัวหน้าไปสั่งกันที่หม้องไหน เลย
ปลาดุกบ่มี
โอ้เอานี่
อืม
ขันออกไป
ปลาดุกสไปซี่
บ่มีปลาดุกปลาเก๋งปลากระเดิด บ่มี
หัวมันยังไปกินมัน
อย่าว่าอย่าว่า
แม่นบ่ โอ
เอียนเอียน้กอง
เฮ้ย
นี่นี่น้ำตีนกูนี่คัน นี่นี่ซื้อนี่ซื้อนี่ ซื้อนี่ลงไปเลย
เย็นบ่าวงูดิ
ว้าว้าพี่ ลงไปห้วย
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเดือดร้อนดีว่ะชั่วโมงนี้ กูมาหากินมาถึงข้างแล้ววะ มาถึงข้างแล้ววะ ที่มันแม่นเนาะ
นั่นหัวปลาคอนว่างโคโลอยู่นั่น
เฮ้ย
นั่นใต้หญ้านั่น
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เด้
เออจับแม่นเหรอวะ เฮ้ย
บอกไว้
คนหนึ่ง เออ นี่ว่าเสียงดังตับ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 
โซ่โซ่โซ่โอ้
โซ่มั้งเอ้ย
ย
วู้ย
โซ่โซ่โซ่
วู้ยสุดยอดสุดยอด โอเค อืม
อีกรอบปะไม่โดดออก
<laughs>
มีตัวหนึ่งอยู่หัน เรียนได้นะเรียนได้นู่น
อย่างู
โอ้สองตัว
เรียน
สองตัวอีกสองตัว
นั่นนั่นนั่นดิ
ฮัลโหล โอ้จะปลาจะเย็นสิงูวะนี่
ตาครับ
นอนเข้าไปแล้วเย็นตรงไหน
เฮ้ย
เดี๋ยวหันเอาไว้หันกัน เอาตัวนี้ก่อน
โอ้
เออก็จะเปล่าตรงนี้ ปาดก่อน
เราใส่กำลังแน่
อยากดึงเนอะ อยากหัวเก่ง
<laughs>
ได้ก็รุดเลยครับ
ไข่มดแดงมีแง่บ่นไข่มดแดงนี่
มีมีมี ไอ้ที่ซับไปเลยแล้ว
ไอ้กูเรียกอะไรอยู่แล้ว
โอ้บ่ได้กินโดนเลยเด้เป็น
เมื่อคืนก็ได้กินได้หำ
แม่นบ่
เออ
โอ้เย็นเย็นมาโต
กินเบิ่งและบ่
เอาเสื้อเจ้าตัวนึงแล้ว
กินเออ เนี่ยเสียวใส่
ได้แล้ว ใช่ละปลาตัวนี้ไป มาหรอวะเรื่องทีเดียวเราไปยังล่ะ
เดี๋ยวอย่ามันก็หนักเว้ยเมื่อยเลย
อือ
สองก้อน
เดี๋ยวอย่าออกไปมาเนี่ย
บ่มีปาด
โอ้ย
นี่เฮ้ย
ตัวนี้ไงแห้งระบาดเอ้ยโซ่โซ่โซ่
โอ
เฮ้ย
้ย
มาลูกครับมาลูกเดี๋ยว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาโซ่โซ่แน่โซ่แน่
เยี่ยมอย่าง
โซ่พี่โซ่น้องแน่
เยี่ยมบ่บ่มาพี่ไหม
เอ้ยอ่าโอ้ยโอ้ย
เราลองหัวเครื่องไหมบ่
จับมันมันเลยทีละโอ้ย
นี่
เอ้ยโอเคโอ้ เหย้าแล้วประคอตัวนี้
โอ้ ยิงไง
โอ้ยโอ้ยเอาแน่กางเกง
มันดิ่นลงไปวางหันบน วางพี่ก็บ่ได้จับเลย
ผ่านไหม
มันบ่อีก เดี๋ยว
แน่นอนเถอะว่า
บ่รอดเนี่ย
มือสมัง นั่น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 
นี่เขาหนีปลานี่อ่อนเออนานมากนะ
อืมหวานอู้ หำจะเรื่องหำ
ไหน
ตกใจเลย
เย็นบ่ ยังจะปลาโลดเขาเลยห่อน
นี่ โอ้ที่หาเย็นเอาไปนี่เป็นที่นี่ไม่หากับปล่อยที่ไหนนี่นะครับ
นี่ตัวหน่อยไว้ยังไงยิน
นี่ มันงามตัวนี้ เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไปมันไปมันอยู่ไหนไหน
เอ้ย
นี่ เอาอีกมาไหม นี่ว่า โอ้ย โอ้ย
จุดค่ายแมกแล้ว
ไม่ยังไม่ยัง
เอาอีกดีนะเอาอ่ะ ลองเบิ่ง
โอ้ได้เลย ปล่อยไปทางงูป่าปล่อยไปให้มันเลี้ยงก่อนนะ
พูด
เอานี่เก็บใส่กระเป๋าเอาหั่น
ได้ งูป่ามันเป็นอย่างนั้นงูป่า เอ๊ะ ต้มเป็ดได้มาแรง
บ่ยังว่าบ่ให้กินน้ำเด็ก
เอ๊ะ บ่ให้กินน้ำบ่
อืม
ไอ้จ๊ะ
กระปากทับยา โอ้ยเมื่อย ดี
ก็แล้วล่ะก็แล้วไป
บ่แล้ว
ไปงานงานบัด
อืม กลับไปถึงห้องเบิดตรงนี้นะอันไหนล่ะเบิดไหนเอ้ยจังไหนจังไหน
นี
อืม่ เจ้าบ่เบิด
พวกที่กันเนี่ยเหรอ
เออ ไอ้จะไปหมดเลย เบื่อนี่แม่ เจ้าได้ลืมว่าปานนี้แล้วเจ้าสิไปจับเบิดโอ้ย
เราบ่มาสนใจแล้วปล่อยก็ปล่อยเลย
ช่วงเนี่ย
เหนื่อยแล้วข่อย เมื่อยปานนี้แล้ว
ลงทุนเดียวมันก็ต้องเฮ็ดมันกู
บ่ไปบ่พอนี่คือพ่อบ่พอบ่เป็นหยัง บ่เสียใจ เห็นหรอ
เหมือนมี
เย
เห็นหรอพ่อเพิ่น้ พ่อเห็นบ่เหลืออยู่ โอ้ยยังลูกเลยนี่ เอาไปเอา
ต้มเป็ดเนาะแซ่บอ่ะ
เปิดร้านกิน แห้ง ตัวจะมาตรฐาน
อืม
เบิดพวกกู
เรียบร้อยแม่นบ่
ร้อย
เออ โอเคครับพี่น้องบอกกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เย้
เอาใส่กระเป๋าไว้อะ
ใครบ้างเฮ้ย